ค่ะ ส่วนประกอบของ ผลมะตาดนะคะ ลักษณะค่อนข้างกลมนะคะ ที่เราเห็นเป็น กราบอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราแกะดูแล้วนะคะ เราดูว่ามันเป็นส่วนไหนนะคะ ตรงกาบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่ากีบเลี้ยงค่ะ กีบเลี้ยง นะคะ เพราะฉะนั้นผลที่เราเห็นกลมๆนี่ค่ะ เป็นกาบนี่ค่ะ เรียกว่ากีบเลี้ยงค่ะ ตรงโคนของเขานะคะ เมื่อเราตัดเข้าไป อันนี้สามารถรับประทานได้ค่ะ มีรสเปรี้ยวฝาด นี่ค่ะ เหมือนเนื้อของแอปเปิลเลยค่ะ อันนี้ของมะตาดนะคะ อันนี้ครูก็มาหาคำตอบให้นักเรียนค่ะ เพื่อที่จะไปอธิบายให้เขาฟังนะคะ เป็นผลไม้ นอกตำราอีกแล้วค่ะ <laughs> ตรงเมื่อแกะใบกาบออกหมดแล้วเราก็จะเห็นนะคะ เป็นสีเหลืองอย่างนี้ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย เกสรเพศผู้นะคะ แล้วก็เกสรเพศเมียก็ยังคงอยู่นะคะ อันนี้ก็เจริญรังไข่เจริญไปเป็นผลค่ะ นะคะอันนี้ก็คือผลเดียวนะคะ มีหลายคาเพลนะคะ อันนี้ผล สุกค่ะ อันนี้สามารถรับประทานได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลที่ยัง อ่อนอยู่นะคะ ก็แกะดูค่ะ ลักษณะเหมือนกันนะคะ สวยไหมคะท่านผู้ชม โอ้โห มหัศจรรย์ของพืชค่ะ ปกติแล้วก็หล่นทิ้งค่ะครูก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะ นักเรียนก็ถามเนี่ยค่ะครูก็เลย ไปเก็บมาศึกษา ดูว่ามันประกอบไปด้วยส่วนใดนะคะ ได้คำตอบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ